จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ เจตังเราได้เดินพาเดินทางมาสำนักปู่ใหญ่เนาะพี่น้อง มาหาอาจารย์น็อตตี้ว่าซั่นว่า พี่น้อง FC มาตามโค้งสุดท้ายนำเจตังพี่น้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ เอ้ามันบ่ถืกฝนบ่จ้านี่
โอ้ยเนี่ยครับ
ฝนย่อยตัว
ใส่ซองพลาสติกไว้อยู่
โอ้ใส่ซองพลาสติกไว้อยู่
ครับผม
ปาด ลอตเตอรี่ขายดีบ่ค่ะ
โอ้ยมือนี้มิดซีรีครับ
โอ้วิ่งเก็ต
เลขแนวทางเพิ่นครับ
แนวทางอาจารย์นอตตี้บ่ โอ้นี่พี่น้องบ่ทันได้ไปไกลอยู่เห็นก่อนแล้ว วิ่งเก็ตฟันเจ็ดเม็ดเดียวค่ะพี่น้อง7997จ้ะ อันนี้เป็นของวันที่16วันบ่ค่ะ
แม่นครับ ของงวดนี้นะครับ
อ๋อ 74 49 6 7เอ้ย76 794 764 796ค่ะพี่น้องเอา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะจ้า
ครับผม ใช่เมืองเลยบ่ครับ
นะแม่น
ใช่
เพิ่นมาไปเพิ่นกลับมาไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้เพชร ใช่เมืองเลยไป
ไอ้มึง
เพิ่นออกไปข้างนอกเลยครับเพิ่นมาถ่าอาจารย์เจ้าเศร้าๆ
เพิ่นกลับ บอกเพิ่นกลับมาแล้วเดิผมสั่งเพิ่น
บ่ เจ้าเลยเห็นมาอยู่เด้ครับ
บ่แม่น
บอก
บ่แม่นเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นกลับมามั้งเนาะค่ะ
แม่น
อาจารย์น็อตตี้สวัสดีค่ะ อันนี้อัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ามากับเจตังเด้อค่ะเด้อ
โอ้ครับ
จ้า
เรายังว่าเลขว่าเขาก็มา
เจตังเราส่วนมาตามโค้งสุดท้ายว่าซั่นว่า
คือเก่าล่ะจ้า นี่ค่ะว่าของโรงพยาบาล
แม่นครับของโรงพยาบาลมื้อนี้ก็นอกหัวกระตื้อ มาบ่าย 3ว่ากูตายแล้ววะ
เฮ้ยเอาสิเอา
องค์ปู่องค์ย่าเนาะพี่น้องเนาะจ้าองค์ปู่องค์ย่าค่ะพี่น้องเอ้าอย่ามาทายด่าคนเด้อ โอ้ยพี่น้องสำนักของปู่ใหญ่เนาะค่ะเนาะอาจารย์น็อตตี้ค่ะพี่น้องนี่ องค์ปู่พี่น้องมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยบรรยากาศสดๆร้อนๆพี่น้อง จ้าโอ้บรรยากาศสดๆร้อนๆเลยค่ะ นี่ พี่น้อง ปาดโถ องค์ปู่องค์ย่า โอ้ ไอ้ไข่ตัวนี้พี่น้อง ไอ้ไข่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย
ว่ามันอยู่ทางสวรรค์มาเจ๊
ข่อยมาสวรรค์พี่น้องข่อยมาสวรรค์แล้ว
เจ๊ตู่ตกใจ
เกตูตกใจเลยพี่น้อง เจ๊ตู่มาสวรรค์พี่น้อง สวรรค์อันนี้เป็น โอ้ปู่เวทตัวนี้โอ้เพิ่นบอกให้จุดธูปขอได้อาจารย์นอตตี้ว่าจุดธูปขอได้เลยเด้อว่าซั่น
ขอลาวขอได้
ขอเล่าขอนั่น
กับปูดำพุ่นน่ะกับปูดำกับปูเวศ
นี่ไงปู่เวทเนี่ย
ไม่อยู่นอกก็มี
บ่ โอ้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง สุดยอดเลยค่ะ ปู่เวทสองฟังเลยจ้ะ นี่คือ ตำหนักปู่ใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ พาพี่น้องเขามา โอ้ขอบ่เห็นอีหยังพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแหน่แหน่มันนี่ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง ปู่พญานาค ปู่พญานาค โอ้พี่เข้าเจ้านี่ เอาเงินว่างไว้ พญาคางคกพี่น้อง นี่คือเป็น ป๊าดสุดยอดเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอู้ ป๊าดเจ๊ตู่เพิ่งมาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ อีหยังพี่น้อง คือมีฮอดฝา พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง เจ๊ตู่เพิ่งมาครั้งแรกอันนี้ปู่สาธุ โอ้นี่องค์ปู่พี่น้ององค์ปู่ ปู่พญานาค สาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง เฮาบ่ทันได้ไปเบิ่งตัวเลขดอกพี่น้องแต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศก่อนเพราะว่า อาจารย์นัตตี้บอกว่าเจอกันข้างในว่าซั่นว่า แต่ว่าคลิปนี้เจ๊ตู่สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศสดๆอยู่ข้างในนี่หุ่นองค์ปู่พญานาค ความสูงของเพิ่นเนาะค่ะเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เฮาเดินทางกลับขึ้นไปหาหมู่เพิ่นพี่น้อง โอ้ โทษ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  เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้พุ่นน่ะ ตำหนักอาจารย์น็อตตี้ พาพี่พาน้องเพิ่นเบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศ อ้าวผู้ใดล่ะมาจุดไว้นี่พี่น้อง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 ตัวใดล่ะเนี่ย ให้มาจุด
08แต่ว่าข้างล่างเหมือนจะเป็นเลข2
แม่นบ่
แม่นค่ะ
082280 บ่
แต่ว่าเลข2มันใหม่บ่เหมือน มันแดงสตัด
คืออยู่คือสองน่ะเนาะ
082แต่ว่ากะประหยัดงบก็คือ0880
บ่เพิ่นว่าทางในว่าซั่น นี่ค่ะพี่น้อง082280เนาะค่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง ตำหนักอาจารย์น็อตตี้เนาะค่ะพี่น้องตำหนักปู่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ มาเด้อองค์ปู่องค์ย่าเอ้ย ลูกหลานมาฮอดมาถึงแล้วขอแน่เด้อ ปู่เวสสุวรรณโนจ้ะองค์น้อยก็มีองค์ใหญ่ก็มีพี่น้อง นี่คือตำหนักอาจารย์น็อตตี้เฮามากับเจตัง เจตังคนภูไทยพามาค่ะพี่น้องเด้อเบิ่งนี่ มนทการผ้ารวยกับผ้ามา พี่น้อง โศกมาหมานเด้อปู่ย่าตายายไอ้ปู่เอ้ยปู่น่ะ องค์ย่าโอ้พี่น้อง พี่น้องเด้อเบิ่งอันนี้พี่น้อง499พี่น้อง499อยู่องค์ย่าพี่น้อง ราคาชุด ราคาชุดก็ สำคัญเด้อพี่น้องเด้อราคาชุดองค์ย่าก็สำคัญ องค์ย่าค่ะพี่น้อง ราคาชุด
นอก
แล้วเบิ่ง
ปิดเมืองเลยผมมาไป
ยังค่ะอาจารย์
เพิ่นมานั่งถ่านะสองลูกเปล่า
โอ้ว่ะ
แม่นผมว่าตื่นเลย
อ๋อค่ะ
อาจารย์
บรรยากาศ
ทีมงานมาเยอะแยะเลย
อาจารย์ใจร่มรื่นครับพี่น้อง
เอานั่งสักวันพี่น้อง
ที่ในไร่สดขณะนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
หิมพานต์นะ งามคักลมรื่นครับครับ
เอาพี่น้องมัน
ผู้ติดตาม ขอบคุณทั้ง11ท่านนะครับ ที่มารับชมครับ
ข่อยเบิ่งจังสี่คือจังเงินพวกเจ้าอยู่เทิงสวรรค์แท้ ฮะ
เนี่ย
ข่อยเบิ่งจังสี่คือหมู่เจ้าทายถ้ำอยู่เทิงสวรรค์แท้
สมก็อยากมาเนาะ
อาจารย์นัตตี้มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ช่อง TikTok
ต่อไปมีอะไรมั่งเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง
แต่ว่าถ้าเขาไล่สดนี่เขาในถ้ำบ่ได้เพราะว่าสัญญาณจะตัดเลย
สัญญาณหายเลย
ไม่อันครับ จะกะทีเบิ้งบ่ได้จนออกจากถ้ำยังสิถ่ายต่อได้ครับ มันจะเป็นจังซั่นในถ้ำ
คุณผู้ชม ตอนนี้อยู่กับอาจารย์น็อตตี้นะคะเติมมันน้อยนึงกับพอดีเห็นวิวสวยๆของปูปัญญานะคะเนาะ
แม่นครับถ้าเขาไปในถ้ำนี่
โอ้ขอโทษค่ะพี่
ต้องถามเจตังเลยเขาบ่ได้ในถ้ำนอกจากถ่ายคลิปออกครับเพราะว่าสัญญาณจะหายไปเลยบ่รู้เกิดจากอีหยัง
เกิดจากว่าทำเฮ็ดดีเฮ็ดดีค่ะเวลาเข้าไปแล้วจะเป็นบรรยากาศเหมือนเราอยู่ในถ้ำจริงๆ
ครับสัญญาณก็เลยไม่มี
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งคลิปเอาเนาะเดี๋ยวขอไปไทยได้ไปเบิ่ง
นอกครับ มีเจตังทักมามีอาจารย์บอล
ค่ะ
ตื่นมาไอ้ซ่อมบ่ครับซ่อมตายเขาว่า
เจ๊ตังคิดอยู่ว่าโอ้เกรงใจอาจารย์เพราะว่าช่วงนี้อาจารย์ก็ไม่ค่อยสบายนะคะเนาะ
ไอ้กลุ่มทักมาอีกแจกมารอตั้งแต่8 โมงเช้าเฮ้ออะไร ติดเมืองเลยมันมาหาแล้วต่อครับ
คือว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตอนที่เลขออกเข้าก่อนนั่นสองงวดติดเนาะค่ะ
ครับครับก่อนหน้านั้นเขามานับก่อนหน้านั้นนอกจากเขาแต่สงกรานต์แต่มกราแต่อย่างมาก ถ้าย้อนไปจริงๆนี่เลขวิ่งเขาแทบจะบ่หลุดเลยครับมีหลุดงวดเดียวก็คือ 16 มิถุนายน ครับ งวดเมื่อกี้ก็เขาเลขวิ่งครับเขาก็นับต่อครับแต่ที่จริงครับแต่ว่าบ่ดีใจหรอกเพราะว่า ครับได้ครับ
ฝากไว้ก็บอกเนาะอันนี้
คือเที่ยวแล้วบัด
มีอีกว่าไหม
นี่อีกว่าไม่ เอามาเป็นหยังพี่น้องได้ยินกันทั่วถึงอยู่นะคะเนาะ สงสารอาจารย์นั่นวะ เอาถามอาจารย์ได้เลยค่ะ
ถามเลยครับเจ๊ตังครับเจ๊ตังถามแล้วเจ้าเลย
อยากถามอันแอดมินที่มาเนี่ยอยากมาแห้งนะมันได้มาแล้วเป็นจังได
เลขสูตร
เขามาแล้ว
เลขสูตรเพิ่นให้แล้ว
จ้ะ
เจ๊ตังได้ยัง
เลขสูตรปล่อยไปแล้ว
ถามอาจารย์
ได้เลยครับ
ทางนี้กันเลย
ได้คนลง
อันนี้ได้ก่อนหมูทางนี้
ผมได้แล้วเด้อครับเนี่ยเสียงอาจารย์
เอาฟังอีกรอบเนาะ
เดี๋ยวขอถามประวัติเอียงก่อนก็ได้
ได้ครับ
เกิดจังไรเนี่ย
ครับ
คือตอนนี้เจ๊ตู่อยู่เทิงสวรรค์พี่น้อง
พี่น้องเรื่องสวรรค์ด้วยกัน
สวรรค์
ครับ
เป็นยังตื่นเต้นบ่
ยิงคำถามมาได้เลยครับ
ถามแม่เจ้
คือว่าสิถามประวัติเดี๋ยวไป
ก็คือเนาะ
ครับ
งวดที่แอดได้มาตามครั้งแรกเข้าสามตัวเนาะจ้ะ
ครับ ครับก็สามตัวมาครั้งแรกก็50เม็ดเดียวเลย
ค่ะฟันไป50เม็ดเดียวแล้วก็
ครับ เก็บทองนี่นั่น
605
ใช่
650เนาะอาจารย์ปล่อยไป
แม่นครับ
ต้องเก็บทองต้องปล่อยแต่เลขแล้วงวดต่อมาก็เข้า30
ครับแม่นครับ
แต่งวดที่ผ่านมา จะหลุดไป
ครับ
อันนี้ก็พูดตรงๆเพราะว่างวด30ดราม่าเนาะจ้ะ
ครับแมนแมนครับ ครับดราม่างวด30คือเข้าปล่อยชุดแรกไปคือหา16
ค่ะ
เม็ดเดียวคือ61ครับแต่ว่ามันออก62แต่ว่า30นี่เขามาปล่อยมือเลขถูก
ค่ะ
จากมือนั้นที่มีคนมาถ่ายคือผมจุดพอดีแหละเจ๊ตังหน้าผมเลยบอกว่าในคลิปเนี่ยย่างแห้งเลือดถูกผมสิล่มย่างคุบลมปั๊บเลยใครอยู่ผมเลยถ่ายไปรูปนึงก็เลยได้003ครับจะเป็นที่มาของ30เป็นอายุความครับแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยเขากับเขาแค่วิ่งหาเนาะก็มันดีใจไม่ได้สำหรับผมครับ
ก็คือไม่ถูกก็คือไม่ถูก
ใช่ถูกก็คือไม่ถูกครับ
แล้วทุกคนมาแสดงมันแสดงไม่ได้ ถ้าไม่ถูกยังไงก็แสดงไม่ได้เนาะค่ะ
ใช่ครับหลายคนว่าจ้างคนมาเว่าบ่จ้างช่องยูทูบมาบอกเพิ่นเสียเงินมาเองนะครับเด้อพี่น้องเพิ่นเติมน้ำมันเองนะพี่ครับ
อาจารย์ได้เติมน้ำมันไหนอยู่บ่พี่น้อง
มาเองค่ะ
มาเองแหละแขกมานี่เขาก็บ่ได้จ้างครับบ่ได้จ้างกันเบา
มาด้วยความศรัทธา
เขาก็บอกว่าเขาบ่เขาก็ว่าบ่เขาครับมันก็มีเขามีหลุดครับ
แต่ส่วนมากสถิติของอาจารย์น็อตที่หลาย ๆ คนติดตาม
ครับ
ก็จะเข้าดีบ่เป็นเลขสูตรก็จะเป็นเลขทูบเนาะค่ะ
ครับ
ก็จะรับ
เข้ามากกว่าหลุดใช่ครับ
ค่ะ
สาวน้อยสาวลาว
ครับน้อยเราเราเข้าบ่อยอยู่แล้วถ้าดูที่เพจหรืออะไรก็เข้าเกือบทุกวันครับ วันนี้ก็มีลาวมีน้อยครับ
อาจารย์ปล่อยเดี๋ยวบอกครับมัน
น้อยมันนี่มักหนึ่งครับ1 2 5รูปหนึ่งครับตื่นยังก็ได้เห็นมีหนึ่งครับมื้อนี้
ว่ามันนี้เขาก็ลงมาทางรถพี่น้องเด้อ
อาจารย์จับคู่เนี่ยครับ
นะคะท่านผู้ชม
125ครับ
125จับวินวินเลยบอกอาจารย์
ครับอันนี้น้อยเด้อน้อยวันที่7
มันไกลน้อยแล้ว
ใจน้อยแล้ว
อาจารย์ครับ
หมดเวลาแล้ว
อาจารย์ครับ FC ถามในไลฟ์สดนะครับอาจารย์ครับของรัฐบาลลาววันนี้อาจารย์มี
ลาว
อะไรยังครับผม
ชอบ5ครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5รูด5 5 6 8ครับตัวเน้นเข้ามาตัดเหรียญได้5 6 5 8 6 8ครับนี่คือจุดเน้นครับ
เราพัฒนานะครับผมขออาจารย์
5 6 8ถ้าเราซื้อ5 6 8เราก็ซื้อ598ไปด้วย อันนี้เป็นเหล้ามือนี้นะครับ
ลาวของวันที่เท่าไหร่ครับวันนี้ครับ
วันที่7สิงหา2566ครับ
7สิงหาได้พี่น้องนะครับสำหรับรัฐบาลฝั่งโขง
568 598ประมาณนี้ครับ
คนใดยังไม่ทันได้รัฐบาลไทยไป
นะครับสำหรับท่านใดที่เป็น FC อาจารย์น็อตตี้นะครับกดเลข9มาเลยเด้อนะครับสำหรับท่านที่รับชมไลฟ์
เดี๋ยวเขาเบิ่ง เพจก็ได้ครับอ๋อติดผู้ใหญ่ยังไปถ่ายเพจนี้
สดนะครับ อาจารย์ครับรัฐบาลของอาจารย์นะครับย้ำที่นี้นะครับสำหรับรัฐบาลของอาจารย์น็อตตี้ในงวดวันที่ 16 สิงหาครับผม
16 สิงหาเลขชุดสูตรของเรานะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับ วิ่งรูด7นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับ
เน้น
เราเน้น
เจ็ดเลย
เน้นเม็ดเดียวเลยก็คือ 7997 ครับเดี๋ยวไปเด้อพี่น้อง
97
ครับ
จดไปเด้อครับ
7997 นะครับสามตัวเราชอบ 794 764 ตัวพิเศษเอาก็คือ 796 ครับ
กดตามอาจารย์บอกเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับ
มีสามคู่เท่านั้นครับแต่เราจะเน้นชุดเดียวก็คือ 794 ครับ
ครับอาจารย์ครับผมสำหรับแนวทางของเลขธูปของปู่นะครับ อาจารย์มีแนวโน้มที่จะปล่อยประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
มาวันที่ 15 ครับงวดนี้ก็เดี๋ยวจะตามเคสเดี๋ยวจะส่งให้เจตังไปครับแล้วเฮาจังคันบ่ได้มาเฮาก็ไปอาชีพแล้วก็บ่ออกก็ได้ครับ
แต่อาจารย์จะส่ง
เพราะว่า
มาให้
งวดก่อนเฮาเล่นปล่อยไว้แล้วไปเลย
ค่ะ
ว่าตามสูตรปานใดว่ามันดังเกินครับคนไปซื้อก่อนมันจะบ่เข้าวิธีครับ
งวดนี้จะแก้เคล็ดบ่ครับอาจารย์
แก้เคสครับแต่ถึงร่องบวงแล้วก็นิ่งๆคือเก่าดีกว่าว่างวดก่อนนี่ผมนี่ร้อยไห้ก่อนพอไห้ก่อนแล้วไปเลยคือยังคันตามสูตรนี่ก็สิมาทุกงวดทุกงวดเลยครับ
แสดงว่างวด
มาตั้งแต่เดือนมีนาวันนี้ถูกปูครับ
จริงๆนะถ้าไพ่จับชุดได้ก็
แสดงว่าเราต้องนับหนึ่งใหม่ไหมครับอาจารย์
เราหนึ่งสองปึ๊บเขากลับมานับหนึ่งอีกรอบครับ
นะครับตีสถิติใหม่เนาะอาจารย์
ครับสถิติใหม่ก็ถือว่ากลับมานับสองก็ได้ครับห้องประกันใส่สามครับ
ครับตามสถิติเก่าของอาจารย์นะครับ ผมอาจารย์เคยให้สถิติไว้สูงสุดเท่าไหร่ครับสำหรับแนวทางของอาจารย์
งวดติดครับปี
26งวดติด
แม่นครับ
เป็นรัฐบาลไทยบ่ครับ
เป็นรัฐบาลไทยครับเป็นเลขวิ่งครับสมัยนั้นห้องรูดอย่างเดียวครับ26งวดติดประมาณปี60หรือ61ครับ สมัยนั้นยังผมบ่คันดัง
แสดงว่าสมัยนั้นพี่น้องเฮาปลดหนี้ปลดสินกันหลาย
กับรถนี้จนได้สร้างสำนักก็เราใช้เงินสร้างสำนักไปทั้งหมด20 กว่าล้าน
พ ศใดก็ค่ะอาจารย์
ประมาณปี60หรือปี61นี่แหละครับ
เจ๊ตังมาให้อาจารย์ปีใดก็ฮู้โดนแล้วได้
ปี 63
ค่ะ
ครับเจตังมาปี62 63
อาจารย์ที่ได้ประมาณ2 ปีกว่าเกือบ3เนาะค่ะตอนนั้นเนาะ
แม่นๆครับก็ประมาณปี62ครับเราเริ่มเรียน
อาจารย์ลงนะคะท่านผู้ชม
ครับสำหรับแนวทางอาจารย์ครับ
ปีนั่นจนได้รถปาเจโร่ฟรีเพราะว่าเจ้าภาพพี่น้อยเราเป็นคนถือเราก็ซื้อให้ครับ ที่เราบอกว่า
หุ้นนะบอก
ใช่ใช่แล้วที่เราบอกว่าถ้าน็อตให้หวยพี่ถูก3ตัวเม็ดเดียวพี่จะบินไปซื้อปาเจโร่เงินสดให้ แล้วก็อุปถัมภ์ตลอดชีวิตก็เลยไปบอกปูขอปูเด้อว่าให้ถือเด้อปูเขียนให้งวดนั้นถ้าจำว่าผิด073หรือ037นี่แหละครับซึ่งถึงไปเขียนในเล่าแล้วกันเรียกออกเลยเราก็บินมาซื้อรถให้แล้วครับอุปถัมภ์ตอนนี้ที่เสียชีวิตแล้ว
ที่ก็ถูกเยอะไหมคะงวดนั้น
ผมไม่ทราบว่าถูกเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเราก็ดีถึงหลายแล้ว
คือรถ
หรือว่าเราได้ตัดไปแล้วครับแม่นครับบันนี้กะเราก็เสียชีวิตไปแล้ว
ขอทวนตัวเลขอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์
ตัวเลขก็ชอบ794ครับ
สามตัว794
ครับ
ค่ะ
764
764
ครับ ตัวกันพิเศษนี่ก็คือ796ครับ
796
แม่นครับ
สองตัว
สองตัวเราเน้นชุด794เราตัด79 74
94
94แล้วก็76ครับอีกตัวหนึง
76มีตัวฟันไหมคะ
ฟันเม็ดเดียว79ครับ79 97หาลอตเตอรี่ได้เลยครับถ้าถูกปูนี่บ่หูเลยเพราะว่าขั้นในจุดเลยบ่หูแนวโน้มเลยครับ ต้องซื้อผลไม้ก่อนต่างกัน
ครับอาจารย์ครับพ่อพาชมได้บ่ครับผมในสถานที่
อ๋อได้ครับ
เพื่อพี่น้อง FC เพิ่นบางท่านบ่มีโอกาสได้เดินทางมานะครับอยากให้อาจารย์พาชมสถานที่ตำหนักปู่ได้บ่ครับ
ได้ครับ ได้ครับ
เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
มาจากเมืองเลย
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็เอิดเพิ่นกลับมาเพิ่นมาถ่าแล้วมื้อเช้า อ่ะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวแอดมินรอแป๊บนึง
ช่องทีมงานแนวชมก่อนจะ
ครับผมเดี๋ยวอาจารย์
เดี๋ยวตดมันมาแต่มื้อเช้า
ทักทายคนก่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินตัดคลิปก่อน